รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ที่หลงรักการถอดรหัสเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ วันนี้เราขอต้อนรับทุกท่านด้วยคำถามแรกกับการแจกของรางวัลกันเลย ไปชมกันต่อเลยครับว่า คุณเบิร์ตและคุณโส จะสามารถพิชิตรางวัลข้อนี้ไปได้หรือไม่ หรือจะตกไปถึงคุณผู้ชมไปลุ้นกันเลยครับ
มาแล้วครับ ไลโปเบลนะครับสเปรย์ลดกระชับสัดส่วนนะครับผมใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายยิ่งถ้าเกิดฉีดไปและไปออกกำลังกายยิ่งช่วย burn ช่วยลดกระชับรหัสภาพครับที่ผมเตรียมไว้คุณสองคนคือ2พยางค์ รหัสภาพจากลิจิบินครับ สองพยางค์ครับ เสร็จท่านผู้ชมอีกแล้วอ้าวทำอะไรอยู่วางของและขอสมาธิคุณสัก20 วินาทีกับรหัสภาพต่อไปนี้ไปดูเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณมีเวลา 20 วินาที ที่จะถอดรหัสภาพนี้เพื่อรับของรางวัล ถ้าใครได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่เพจ Davinci เกมถอดรหัสนะครับ โดยเข้ามาตอบได้ที่วิดีโอไลฟ์สดของเพจดาวินชีในวันนี้ และแสดงความคิดเห็นหลังคำตอบของคุณ ซึ่งเราจะปิดรับคำตอบ 6 โมงเย็นเท่านั้น โดยทีมงานจะเลือกข้อความที่ถูก และข้อความที่โดนใจเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นครับ
พี่โสดูเกร็งๆจริงๆอะวันนี้ ทำไมอะยากกว่านี้ก็ได้มาตั้งเยอะแล้ว
สองพยางค์
ใช่แล้วภาพแรกเป็นภาพของอาจารย์ที่กำลังสอนเขียนบนบอร์ดไว้1688เพราะฉะนั้นเด็กกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ยากไหม
คิดตรง
จำ
จำ
ชิงมีเงินเยอะจังเลยใ
เงิน
จำนอง
ช่ไหม จำอวด yes sir
โอ้จำโชว์ จำอุจำ
อดเลยแต่ท่านผู้ชมได้แน่นอนสำหรับนะครับผม
ไปได้บ้าง
Cool Lipobel Spray ลดกระชับสัดส่วน อ่ะ ตอนนี้นะฮะมีอยู่ 20,000 เต็มแม็กยังไม่ถูก steal นะครับต้องตีเสมอได้นะครับพี่โสครับ รหัสภาพนี้ผมขอ4พยางค์รหัสภาพจากลินจามินมาเลยครับ พี่โสครับ
ลูกเด็กเล็กแดงมาค่ะ
ถูกต้องมาแล้ว กลับไปนะตีเสมอเริ่มต้นใหม่กันคนละหมื่น ลูกเด็กเล็กแดงตอนนี้หนึ่งภาพนะครับผมของเราไม่ใช่ว่าจะมีการถอดรหัสเพียงแค่คำเดียว นะครับสองอย่างอยู่รวมในนั้นทั้งลูกบอลและเด็ก ลูกเด็กนะครับภาพที่สองคือพี่เล็ก คาราบาวภาพที่สามคือพี่แดงลูกเด็ก เล็กแดง ถูกต้อง คุณเบิร์ต
ครับ
เขาตีเสมอคุณมาแล้ว ตีกลับแรงด้วย คุณจะสู้เท่าไหร่
พันกันครับ
2,000 ก่อนเป็น 4,000 ตรงกลางครับ หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ เงินยังอยู่เยอะไม่ต้องไปคิด เพียบ ถอดรหัสกันดีกว่า รหัสภาพมาเลยครับลินจามิน เบิร์ดครับ
คลื่น
ถูกต้องครับผม คอควายกับลื่นเป็นคลื่นนะครับผม เป็นคลื่นเลยนั่นเขาตกลงเขาลื่นหรือเขาเต้นน่ะเขาเหมือนเต้นแบบเบรกแดนซ์บีบอยอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วลุงแกเก่งนะดูสิ
แต่ว่าผมมองเป็นบ้าหมูนะฮะ
ฮะ ดีมากครับเบิร์ดครับผมกลับไป 4,000 เป็น 12,000 ต่อ 8,000 ครับ พี่โสครับ 8,000 อีกแล้วเท่าไหร่ดี
3,000ค่ะ
3,000 มา 3,000 เป็น 6,000 คราวนี้มีความแตกต่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะจะกลายเป็น 11,000 ต่อ 9,000 ถ้าได้ขึ้นนำสองพยางค์ รหัสภาพครับหรือจะเป็น
โอ้โห เรียกได้ว่าฟอร์มดีไม่มีตกจริงๆนะครับคุณเบิร์ต ส่วนคุณโสตอนนี้เริ่มจะไม่ยอมแล้วนะครับ เพราะเธอทุ่มกลับหวังเอาคืนแชมป์แบบก้อนใหญ่ ช่วงหน้าไปดูกันครับว่าคุณโสจะทำสำเร็จหรือไม่ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมันพีที
สองพยางค์ รหัสภาพครับหรือจะเป็น พี่โสครับ
ประมูล
ถูกครับผม ประมูล ภาษาอังกฤษนะฮะ เรียกว่ามูลสำหรับพระจันทร์ภาพแรกเป็นภาพของเส้นประ นะครับผม แล้ว ภาพที่สองก็คือภาพของจันทร์ภาษาอังกฤษเรียกว่ามูล สำหรับรหัสภาพนี้ ประมูลคือรหัสภาพที่ถูกต้องกลับไปเป็น 11,000 ต่อ 9,000 ครับ มา คุณจะสู้เท่าไหร่เมื่อกี้เขาสู้เรามา 3,000
เอาคืนครับ เอาคืน 3,000
3,000 เป็น 6,000 ตรงกลางครับ และถ้าคุณเบิร์ตคุณได้คุณขึ้นเป็น 12,000 ต่อ 8,000 พี่วุฒิครับ
ครับ
รหัสภาพต่อไปนี้10 พยางค์
ฮะ โอ้โหแปลมานี่เป็นผูกเป็นคาราโอเกะเลยนะ
เบิร์ตคุณขอ 15 ไว้เราให้คุณ10ก่อน
มันเนื้อเพลงหรืออะไรวะเนี่ย
มันจะเป็นอะไรได้มากมายนักหรือพยางค์ยาวๆเนี่ย แต่อยู่ที่ว่าความรู้รอบตัวของคุณมีมากแค่ไหนเท่านั้นเอง10 พยางค์ รหัสภาพจากลินจบินครับ ไปครับ
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
แชมป์ครับโอ้โหสมเลยนะครับผม สมจริงๆกับที่เป็นแชมป์ นะครับได้ไป 6,000 ตัวนี้ขึ้นเป็น 12,000 ต่อ 8,000 เมื่อกี้มีภาพนะฮะรหัสภาพเคลื่อนไหวน้ำขึ้นน้ำมาปลากินมดและอีกอันนึงก็เป็นน้ำที่กำลังลดเป็นภาพเคลื่อนไหวเหมือนกันมด กินปลา ถูกต้องบอกแล้วว่าถ้าเกิดยิ่งนะยาวๆมันไม่อยู่ไกลตัวหรอกนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ อยู่แถวๆนี้แหละเฉพาะ ไม่มีอย่างอื่นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ตอนนี้พี่โสตามอยู่ 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
3,000 ค่ะ
3,000 ถูกต้องเพราะของเขามาบวกมันจะเป็น 6,000 นะครับเป็น 6,000 ตรงกลางและถ้าพี่โสได้ กลับไปเหมือนเดิม 11,000 ต่อ 9,000 เอาละเรามาดูกันนะครับว่าทางดาวินชีจะให้กี่พยางค์10 พยางค์ยังไวกันขนาดนี้2 พยางค์10 ไป 2 ลองดูว่าจะเซตโหมดกันยังไง รหัสภาพจากลิจิบินมาครับ ได้ไหม เซตโหมดกลับไม่ทันแล้วทีมสตีลละทันไหมกอดอกสตีล คุณแนนตอบว่า
นรกค่ะ
นรก ถูกต้อง นักเรียนนะครับผมตัวย่อคือนอหนูรอเรือ บวกกับกอไก่ นรก บอกว่า basic ก็ basic จริงๆนะ แต่มันเซ็ตกลับมาไม่ทันนะครับคุณเบิร์ตคุณมี 9,000 ซะงั้นคุณโส 5,000 คนละ 2,000 ตรงกลางครับเป็น 4,000 นึกว่าจะไม่ถูก steal ซะแล้วหรือว่าผมปากพะโล่งผมพูดทีไรปุ๊บถูกทุกทีถูก steal ตลอด ลดลงไปอีกขอ1พยางค์ เมื่อกี้1พยางค์ ใครได้ เบิร์ดได้เรามาดูกันพี่โสครับจะได้หรือเปล่า รหัสภาพจากลินจิบินครับมาครับ
แม่พลิกไปพลิกมาไม่ยอมกันเลยครับสำหรับคู่นี้ถือว่าสูสีกันมากๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาลุ้นกันต่อครับและตอนนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ถอดรหัสลุ้นรถยนต์คันที่2อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเพราะช่วงหน้ารหัสภาพลุ้นรถยนต์จะมาอย่างแน่นอนสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์ 10,000 มิลลิกรัม ตราโดนัท สมาร์ทโฟนหัวเว่ย P10 และ P10 Plus
ลดลงไปอีกขอหนึ่งพยางค์ รหัสภาพจากดิจิมินครับมาครับ ตอบว่า
สองพยางค์ใช่ไหมคะเอ้ยพยางค์เดียวเหรอ
พยางค์เดียวครับ ต้องตอบครับ เบิร์ด นี่ตอบว่า อ้าว อ้าวเฮ้ย
อะไรวะ
เอากอดอกกอดกอดอกกอดอก สตีล มาครับผม พี่เด็กครับ
หนึ่งครับ แคว้นครับ
แคว้นถูกต้องครับผม แคร์ดอกแคร์นะครับบนนะฮะแล้วก็ไม่โทร
ตอบว่า
เป็นแคว้น
ตอบว่าคล้าย
เดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้คุณใช้ศอกกดปากคุณมั่นใจแล้ว มันหายไปไหนเดี๋ยว
เขามึนเขาเข้าเหมือนกัน
มันหายเฮ้ยมันขึ้นมาเนี่ยไปไหนวะ เกิดอะไรขึ้นคุณเบิร์ต
จะตอบว่าคล้ายเอ้ยแต่มันไม่ใช่ครับ
ตาย
คล้าย
ใครไม่ใช่มันแคว้นครับผมพี่เด็กครับไปอีก
คล้าย
2,000 เป็นเท่าไหร่ครับ
4,000 ครับ
4,000 แล้วตามมาเรื่อยๆ โอ้ตาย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  แต่ละสมัยของคุณเบิร์ตที่ต้องบอกเลยว่าอุปสรรคมากมายจริงๆ อยู่ตรง steal นี่ steal ได้ steal เอา
นึกว่าสองพยางค์จำไม่ได้จะบอกว่าแควลาย
นะครับผมแต่ พออยู่ข้างหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ยังเป็นแชมป์อยู่แต่ว่ามันยากเหลือเกิน พี่โสครับตอนนี้เหลือ 3,000 ต้องลง 2,000 เลยครับตอนนี้คนละ 2,000 เป็น 4,000 ทำให้พี่โสเหลือ 1,000 เดียว หายใจได้แค่ครั้งเดียว นะครับถ้าข้อนี้ไม่ได้ โอ้เสียดายมากเมื่อกี้ วันนี้ทีม steal น่าจะ steal ไปเยอะมากถ้ารวมเป็นเม็ดเงินแล้ว หลายๆคนและทุกครั้งที่ steal นี่ 6,000 6,000 4,000 ตลอด หลังๆ มา 4,000 ตรงกลาง ถ้าคุณได้พี่โสครับ เสมอที่ 5,000 นะ สักงาน ต้องได้2 พยางค์ครับ รหัสภาพจากลินจามินครับ คุณบอสครับ
สองพยางค์ใช่ไหมครับ
ครับ
ยิ้มแป้น
ถูกต้องครับ รหัสภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นหมา
ยิ้มห่วง ยิ้มห่วง
ยิ้ม นะครับและแป้นบาส ยิ้มแป้น
ไม่ได้มองแป้น
9,000 ต่อ 1,000 ครับ พี่โสทำไมนะกำลังเอ็นดูหมาอยู่หรืออะไร
ยิ้ม ยิ้มห่วง
ยิ้มหัวใช่แป้นบาสอะเนอะ มันก็ต้องเล่นบาสด้วยอะไรด้วยหลายอย่างก็เป็นเรื่องของกีฬาซึ่งบางทีผู้หญิงอาจจะ ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ว้า ลงเท่าไหร่ดีมี 1,000
ลงหมดแล้วแหละค่ะ
ครับผม อ่ะ หมัก หน้าตด
หมดแล้วตัก
หมดหน้าตักอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอเบรกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาได้ลุ้นรถ Mitsubishi Attrage ก่อนกับรหัสภาพที่ผมจะให้คุณดูต่อไปนี้ครับผมอย่าลืมดูปุ๊บ รีบเข้ามาตอบปั๊บก่อน 6 โมงเย็นที่ Facebook Fanpage Davinci Hashtag คอมเมนต์รายการด้วยจะน่ารักมากๆตอบให้ได้เพียงแค่ 5 รหัสภาพหรือมากกว่าก็ดีภายในเดือนนี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลไปเลยไปดูกันเลยครับ
และรหัสภาพลุ้นรถยนต์ Mitsubishi Attrage ในวันนี้มีทั้งหมด 3 ภาพครับ และคำตอบของภาพนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 พยางค์ครับ ถ้าใครถอดรหัสได้แล้ว รีบเข้าไปตอบใน Facebook Fanpage Davinci แล้วกดไลค์กดแชร์ก่อน 6 โมงเย็นของทุกวัน ตอบให้ถูกเพียง 5 รหัสภาพต่อเดือน ชื่อของคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรถคันนี้ทันทีครับ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องกลับบ้านก็แค่หมดหน้าตักเพราะถ้าได้ก็กลับไปเป็น 2,000 แต่ถ้าคุณเบิร์ตปิดจ็อบได้เท่าทุนเลย สมัยนี้ที่ 10,000 2,000 ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของพี่โส steal มาได้ 5,000 ใช่ไหมฮะ เอานะเกมยังไม่จบ 5,000 นั้นเก็บไว้ก่อนเรามาว่างตรงนี้ อีกสักที2พยางค์ครับ ลินจูมินส่งรหัสภาพครับ10 วินาทีครับพี่โสครับ น่าเสียดายครับอ้าวทีมสตีลกอดอก สตีล คุณดินอีกแล้ว
เปลี่ยนแปลงครับ
อีก 1,000 ครับเติมเข้าไป เป็น 8,000 แล้วนะครับตอนนี้สำหรับคุณดิน เห็นไหมเขา steal ทันที ภาพแรกเป็นภาพของการเปลี่ยนเสื้อผ้าภาพที่2อีกแล้วครับ2พยางค์คือมันเป็น2ความหมายอยู่ในนี้ที่มันต้องมารวมกันและกลายเป็นอีกหนึ่งพยางค์นะครับผมก็คือการแปลภาษานะครับจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษที่อ่านว่า snake ซึ่งบ่งบอกให้ว่าเดี๋ยวเอางองูของ snake เนี่ย ที่แปลว่างูเนี่ยมาใช้ด้วยก็เลยกลายแปลกับงองู เป็นแปลงเปลี่ยนแปลง
อ๋อแปลภาษา
ทางนั้นรวมเป็น 8,000 ทางนี้ปิดจ็อบไปอีก 8,000 แชมป์สมัยที่ 5 สมบูรณ์ครับผม และขอเสียงปรบมือให้กับพี่โสด้วยครับขอบคุณมากครับ วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างจะอาถรรพ์และค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับสำหรับหลายๆคน เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนช็อตพี่โสเองก็ จากที่ชอบ steal ถอดรหัสทุกอย่างได้เก่งมากจนแบบว่าน่าทึ่งวันนี้สนิท ส่วนของทางแชมป์เองก็ โอ้โหแต่ละเส้นทางของคุณนี่มันยาวนาน
ครับ
นะล้มลุกคลุกคลานเหลือเกินกว่าจะได้มาแต่ละสมัย ต้องปรับโหมดกัน แต่ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่โสก่อนยังไงเรามี 5,000 นะกลับบ้านอ่ะแพ้เกมแพ้ได้สุขภาพห้ามแพ้ลินจามิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่โสครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่อู๊ดอยู่ดีๆ มันดูช็อต อื่นๆสงสัยดาวินชีจะมีการแบบว่า ทดสอบ ชาวทดสอบไหวพริบของคุณมากเกินไปจนตอนนี้มันเริ่ม error ผมว่าเอางี้แล้วกันแฟร์ๆเราไม่ใจร้ายเราอยากให้คุณถอดรหัสได้นะฝึกสมองของคุณแล้วถ้าเกิดคุณถอดรหัสได้แล้วก็พร้อมที่จะแจกแต่วันนี้เราใจดีให้คุณกลับไปพักก่อนดีไหมครับ
ดีครับ
เพราะฉะนั้นกลับไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอย่าลืมครับ5 โมงถึง5 โมงครึ่งนะครับทุกเย็นจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 3 กับ Davinci เกมถอดรหัสวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป๊อปเปียอยู่ที่ปั๊มพีทีค่ะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีเติมน้ำมันฟรีๆกัน ว่าแล้วตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
95ครับ
95 เท่าไหร่คะ
900กว่าบาท
900 กว่าบาท สนใจเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
ครับผม
งั้นมาเล่นเกมกับเราเนาะแป๊บเดียว เชิญค่ะ กับภาพนี้นะคะ มีอยู่ 2 พยางค์มีเวลาอยู่ 20 วินาที พร้อมหรือยังคะ
ครับผม
พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ภาพแรกลักษณะเขาเป็นยังไงคะ
สืบ
สืบภาพสองภาพสองภาพสอง
สืบพันธุ์
สืบพัน <laughs> บ้าไม่ใช่
สืบผัก
สืบทักใกล้แล้วค่ะ
ไม่ใช่
อีกนิดนึงอีกนิดนึงยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขากำลังทำ
สืบสาน
สืบสานถูกต้องค่ะ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะ เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย